สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยว ทันฟรอมเมอร์หรือว่า VIP เลดทั้งคันครับ แปลงร่างได้ สมบูรณ์พัฒนา 2019 VIP ตู้แอร์ เครื่องเสียง ครับมือถือ ครบเซ็ตนะครับ เลดมิลเลอร์ทั้งคัน 12 23 JO 84 ครับ โบเดียว106 260 พลังม้าครับ ถังเชื้อเพลิงนี่เลด ดูสายพาน6เส้นครับตู้แล้วครับปั๊มครับ อ๋อ อยู่คนละข้างเลยพี่น้อง วันนี้รีวิวว่าฝุ่นเยอะหน่อย นี่ขนาด5 ปีครับ2 ตันครึ่ง ค่าตัวที่3 ล้านมีทอนครับ โรลเลอร์11 ลูกครับรองรับการกระโดดข้างล่าง แท็กประมาณ75 เซนติเมตร ช่องลมอีก2นะครับสำหรับโรลเลอร์หรือว่าลูกกลิ้ง ส่วนโซ่ส่วนใหญ่ก็ใช้แมงป่องหรือว่า B2 เก็บตกแล้วเก็บตก เก็บตกหน่อย ไม่มีหนูนาเลยครับ ไร่ละ600 บาท วันนี้20 ไร่ก็ 12,000 นะครับ โอ้ค่าเชื้อเพลิงก็ ไร่หนึ่งประมาณ100 บาทครับโอ้ ฝุ่นเข้าตาพี่น้อง โอ้ ฝุ่นฟางมันเยอะเข้าตา โอ้ขนาดใส่แมสใส่แว่นนะ ยังมัวได้เนาะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปวิ่งหนึ่งก่อน โอ้ ฟางนี่มหาศาลกันครับ อ่ะขึ้นคันนาหน่อย ที่จริงตู้แอร์ก็อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ สามารถสั่งได้ อ่ะ โอ้วิ่งนี่ก็ข้าวสวยมาก อ่ะ ดูอีกมุมหนึ่งครับ วิ่งหน้าตั้งเลย ดูข้าวบางข้าวนี่ โอ้วิ่งนี้นี่ไม่มีล้มเลยดกมากครับเป็นข้าวมะลิบข15กิโลละ10 บาทครับช่วงนี้10 บาทนิดๆแต่ถ้าปอกเปลือกไปแล้วก็ เท่าตัวนะครับอาจจะ30ก็ได้ ก็แนะนำเอาตากแดดก่อนนะครับแล้วก็เก็บไว้ เพื่อมีราคาพี่น้อง นะ ส่วนรถเกี่ยวก็ สมัยก่อนนี่ใช้คนเกี่ยว เกี่ยวกันถึงสงกรานต์นู่นนะครับนะยังไม่เสร็จเลย ก็จะนอนที่ทุ่งนากินกุ้งหอยปูปลานะครับ บางคนก็ ท้องที่ทุ่งนาเลยพี่น้องว่าซาน <laughs> เกี่ยวนะ เกี่ยวผัวเมียโอ้ยท้องเลยแม่ผู้บ่าวผู้สาว เกี่ยวข้าวท้องเลยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวจะ 4-5 เดือนนะ สมัยก่อน ก็ว่ากันไปครับ5 ปียังรอครับ เอา กลับแล้วครับ ให้ดูเลย เกือบผ่าทางแล้ว ให้ดูเลยพี่น้อง3 เม็ดนี่ครับ โอ้ยฟางออกดีเป็นนาย ข้าวไม่มีหล่นนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน มีแต่ข้าวลีบกันนิดหน่อย สูญเสียประมาณ 2% สมบุญพัฒนาจัดให้ครับ เอาตั้งกันจัดเลย คนขับก็แอร์เย็นช่ำนะครับ ฟังเพลงก็ได้ ปัจจุบันไม่นิยมเกี่ยวกลางคืนครับเพราะว่าน้ำค้าง แล้วก็ทิวทัศน์ไม่ดี ไม่นิยมมารถเยอะครับสมัยก่อนนี่เกี่ยวอยู่ ปัจจุบันเจ้าของนาไม่นิยมให้เกี่ยว โอ้ข้าวเต็มเลยน้องเอ้ย เดี๋ยวไปดูกันเรียนข้าวหน่อย โอ้เผลอแป๊บเดียวเขาเต็มเลยนะ โอ้ข้าวสวยมากแถวนี้ยอมรับครับ ถ้าพี่น้องมาซื้อพันธุ์ข้าวมาเอาเลยแถวแถวบุรีรัมย์ แถวแถว ตำบล สองห้องนะครับ แถวโคกกลางโอ้ข้าวสวย เอาไปทำ พันธุ์ข้าวได้เลยครับ ดูเขาเดินใส่ รถปิกอัพหน่อย นี่เป็นนิกสันบิ๊กเอ็ม ฝาแดงมารับครับ อ๋อ ดูข้าวพี่น้องเลย เหลืองครับสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้ข้าวสวยมากครับ ตอนนี้ เอาจะออกไหม ออกแล้วครับ เดี๋ยวดูใช้เวลาเดินเท่าไหร่ สายพันธุ์ขับท่อลำเลียงนี่2 เส้นครับ ไล่ไปจากล่างนี่ก็ หลายขั้นหลายตอนเหมือนกัน2 4 6 8 10หมุนกันทุกเส้นเลยครับนะ ปิกอัพหรือว่า6 ล้อขนข้าวก็ตันละ200ครับค่าขนข้าวนะ ที่ใส่ได้ประมาณสัก 3-4 ตันได้ครับนะ3 ตันก็600ค่าแบก ส่วนข้าวนั้น2 ตันครึ่ง แบกได้ครับ2 ตันครึ่งก็เอาไปขาย ตันหนึ่งก็ได้ประมาณ10,000 1,500 10,600นะครับ2 ตันครึ่งก็ได้20,000 25,000 26,000ประมาณ27,000ครับนะ27,000 27,000ต้องให้ปิกอัพที่ขนอยู่ประมาณ600 600นะครับ27,000นะพี่น้อง แล้วก็ คนขับหรือว่ารถเกี่ยวนี่ ไร่ละ600ตรงนี้20 ไร่ก็12,000ครับ20 ไร่น่าจะได้ประมาณ10 ตันนะครับ ข้าวสวยมากนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่ นี่ครับข้าว ข้าวมะลิเหรอ สวยจริงๆน้องอยู่ใกล้ๆนี่หอมเลยนะ กลิ่นหอมครับ โอ้ จริงถ้าเราแปรรูปจากข้าวเป็นข้าวปุ้นเป็นแป้ง ส่งออกนอกก็ได้ราคานะครับ หรือเป็นขนมนมเนยไป สมบุญพัฒนา 2019 รอคันเทพครับอ่ะ โอ้ผมก็รีวิวมาหิวน้ำพี่น้องเดินตามรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว เมื่อยเลย โอ้เครื่องยนต์นี่ ยอดฮิตนะครับนะ เป็นเครื่องซีรีส์500เนาะ ที่ใส่กันส่วนใหญ่ไม่กล้า ฮีโน่ jo8c โบ ส่วนใหญ่รถดำก็ไม่มีโบครับ ไม่มีโบก็210ใส่โบไปก็ตกแต่งปั๊มกาวนา ก็รีดออกมา2627นะสบายๆนะครับ ส่วนปั๊มยอดฮิตก็23 22 23ไดกินแล้วก็มีอิตันนะครับ22 23แฟด ตัวเดินโค90ไดกินคายาบ้านะครับมอตัวขับนะรถขับนะ ตัวเดินใช้12กับไฮเดตนะครับไฮเดตไฮดาร์กหรือว่า ตัวเดิน200ใช้ได้เหมือนกันเป็นงานเกาหลีงานจีนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็จะแพงครับงานเกาหลีก็อยู่ประมาณ12 HT น่าจะ12 HT แล้ว12 HD นี่ อยู่ประมาณคู่ละ140,000 140,000นะ130,000 140,000นะครับแพ็คคู่มอเตอร์ก็น่าจะคันละ20,000นะครับ ที่จริงผมจะตีข้าวมาก็ได้ครับว่าลงทุนไม่เท่าไหร่นะรถเกี่ยวข้าว นะครับสามารถบอกได้อยู่ว่าต้นทุนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน่าจะอยู่ล้านต้นๆนะครับพี่น้อง นะครับล้านต้นๆ อาจจะ1.2 ล้าน 1.3 ล้าน 1.4 นะ แล้วแต่ครับ ถ้าสภาพนี้ VIP นี่ก็ จะแพงหน่อยเพราะตู้แอร์ก็ 5-6 หมื่นนะครับ วางแอร์อีกคอมเพรสเซอร์ตัวพัดลมตัวอะไรก็ ประมาณสัก 70,000 ครับ 7-8 หมื่นได้อยู่ อ้าวโอ้ยังไม่เต็มอีก 13 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ